เดี๋ยวเต้โหดกันไปเป็นไง
เฮ้ย ต้นไม้ลอยได้ เฮ้ยใช่เหรอ ต้นไม้ทั้งต้นเลยครับลอยครับ สงสัยแถวนี้มีพลังงานบางอย่าง
เอาสักทีเอง
มันถีบวะเฮ้ยมันถีบวะ
ไหนอะ
เอ้ยมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
อะไร สองคันกันนะ
เฮ้ยโดนสวนโดนสวน มีคนสวน
บ้านเกาะ
เฮ้ยโอ้โหแม่นว่ะ แม่น แม่นมาก มีสองคนนะมันยังอยู่สองคน
ตัวหนึ่ง
มันเจ็บมากเฮ้ยมันน็อก
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยอีกคนหนึ่งมายิงผมแม่นมากเลย
ยัง
มีอยู่คนนอกป่ะ
ตัวหนึ่งก้อนหินก้อนหินก้อนหิน อ๋อเข้าแล้ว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 ครับเข้าแล้ว
เฮ้ยยังครับมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ เออ
มันมาเก็บของแล้วมันมาเก็บของแล้ว
โดนยัง
มันดำน้ำมันดำน้ำ
อ๋ออยู่นู่น ครับวิ่งวิ่งวิ่งเข้าวงด่วน
เราวิ่งไปดักหน้ามันก่อน วิ่งไปดักหน้ามันก่อน
อันนี้วงที่สี่แล้วนะวงที่สี่แล้วนะป้าต้องข้ามสะพาน
มาดิ
ตรงหน้าผมเลย เฮ้ยโอเคโอเค โอเคเลย โอ้ยยิงไปได้แค่หน่อยเดียวเอง ถือสไนด้วยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆ
บอกผมว่าน่ะ
ผมไม่มียาเลยถ้าเป็นไปได้ขอเก็บยาก่อนนะ
ในศพในศพในศพ
พวกเองไปตั้งหลักได้แล้ว ไหนเอ่ยแวบ
อ่านเข้าแล้ว บอกหนึ่งเข้าวะ ดู โอ้เราต้องลงไปล่างมั้งนะเนี่ย ระเบิดทีเดียวหมดเลยนะเนี่ย
ไม่เจอยาเลยครับมีใครเห็นยาไหม
ตัวยิงมา
ยาพันก็ยังดี
ตามที่
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกครับมันอยู่ข้างนอก
อยู่หลังจุกว่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
ว่าแล้ว
เจอแล้วหมอเห็น
อยู่ในบ้านอยู่บนบ้านชั้นสองครับ
นี่ตรงนี้ก็มีนะ
ปล่อยก่อนไหมหรือว่าจะไปบวก
ตรงนี้ผมอยู่ ตรงหน้าผมมีหนึ่งคน เอาวงบีดนี่ว่า
ตรงไหนจุกอยู่ตรงไหน
ในบ้าน
ไอ้ชุบได้ไหมน่ะพี่วิน
ชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ตรงหน้าข้าเนี่ย บ้านสองชั้นอ่ะ นี่สนายอยู่ใกล้เราเลย
หน้าตะเวนนะ
ขอโทษทีไม่ไหวปั๊มยาแป๊บ
ความยาวก่อนนะ
สองคนตรงหน้าผม ตรงหน้าผมเลยสองคน
เดี๋ยว
มันเหลือคนเดียว
เหลือสองตัว
มันลงไปแล้วมันลงไปข้างล่างแล้ว มันอยู่ตรงหน้าเลยคุณจุกนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ข้างล่างไหน นี่โอ้เจอแล้ว
เอา
มานอนมานอนมานอนนอนอยู่นอนอยู่
โอ้โหอีกทีเดียว
ยังอีก
บอยอีกทีเดียว
เอาตัวนอนก่อนตัวนอนก่อนออกวงอ่ะ
โอ้ยบอยก็โดนว่ะ
เฮ้ยมันนอนสามตัวเลย สวยสวย
โอ้ยสวยสวยสวยโอ้ย
อ๋อ
เออ
เฮ้ยรอคนเดียว
แม่งมันนอนสามตัวเลย
คุณจุก็ยิ้ม ไม่น็อกนะ โอ้ใส่ไปได้เยอะ
ไม่นอก
เดี๋ยวเต้โหดกันไปเป็นไง